แซ่บเด้อหน่อนี่ แต่ว่ามันเพื่อสิได้อันถ้วยหนึ่งเนาะพี่น้อง มันหน่อน้อย ปอก <laughs> มือหงิก <laughs> มันก็จะเป็นเม็ดแบบนี้เนาะ ก็ยังบ่ทันแห้งคักปานใด ยังมีเขียวๆ แกมอยู่ สาวเพียวซื้อมาแต่ตลาด แพงเด้นี่นะ อันนี้เนาะ สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว เมนูของป่าอีก ยังบ่ทันหมดเทื่อ เอามาแต่บ้านเอื้อย อ่อมหน่อสาน นี่หน่อสานเป็นจั่งใดอีก ว่าจะไปหาแต่เดียวมาให้เบิ่ง นี่ อันนี้ยังบ่ทันปอกเนาะ อันนี้ปอกแล้ว ถ้าไผติดตามสาวเพียวมาแต่โดนเพิ่นก็สิพอเข้าใจเนาะ แต่ว่าก็เบิ่งช่องสาวลาวหลายๆ ก็สิเคยเห็นเนาะ สานนี้มันจะมีความขมคือกันกับหวาย ตระกูลหวาย ตระกูลปาล์ม เป็นตระกูลเดียวกัน ถ้าไผบ่เคยเห็น ว่า โอ้ มันเป็นจั่งใดสาวเพียว อยู่ประเทศไทยสาวเพียวเห็นอยู่ปั๊มน้ำมัน <laughs> เขาเจ้าจะปลูกประดับดอก คนไทย บางพื้นที่เพิ่นก็เคยกินคือกันเนาะ แต่บางพื้นที่เพิ่นก็บ่ฮู้ เพิ่นก็เอามาประดับ ประดับสถานที่ โรงพยาบาลบ่ หรือว่าข้าราชการ สถานที่ข้าราชการ แล้วก็ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันนี่จะเห็นหลายที่สุด ก็คือข้างห้องน้ำนะคะ ปลูกต้นใหญ่ๆ สูงๆ ท่วมหัว มันจะมีแบบว่าพันธุ์ใหญ่พันธุ์น้อย อันนี้ก็พันธุ์น้อยเนาะ ยังบ่ทันแกะ อันนี้แกะแล้ว ถ้าอุดมสมบูรณ์อยู่เทิงภูมันก็ อุ้ย ใหญ่ได้ส่ำ 2 นิ้วพี้ ถ้ามันอุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็เอื้อยเพิ่นตัดมาแต่นาให้ นี่ มาอ่อมใส่หมูหรืออ่อมใส่นกใส่หนูพี่น้อง แซ่บ มันขม ขมก็บ่เท่าหวายดอก หวายจะขมกว่า ตัวนี้จะขมบ่แฮงปานใด นั่นแหละ บางคนก็คุ้นแล้วเนาะ ว่าสาวเพียวก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งหลายเทื่ออยู่หั้นนะ นี่ มันก็จะมาปอก แกะออก มันค่อนข้างจะ ถ้าไผแกะบ่เป็นก็แกะยากอยู่เด้อ แต่เฮานะเคยแกะแต่น้อย นี่ พากินของป่าของดงนี่แหละ เดี๋ยวจะมาแกะเนาะนี่ เดี๋ยวเฮาเอาหมูไปคั่วไปต้มไว้ให้เปื่อยก่อน จั่งสิมาใส่หน่อสานนำหลังดอก อุ้ย เผ็ดก็หมากใหญ่ๆ อันที่จริงนะอ่อมใส่กระฮอก อ่อมใส่หนูพี่น้อง อันนี้แซ่บ อันอ้ายเขยลาวพัดอันเอาหามาได้กะมื้อหั้นแหละ ลาวก็จ่งให้สาวเพียวเอามาอยู่เด้ แต่ว่าอันบ่ได้ตากแห้ง ก็คือพากันไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วบ่ได้ตากนะ อยู่ในตู้เย็น สาวเพียวก็เลย เอ้า ให้เอื้อยอันเฮ็ดกินซะ สาวเพียวก็เลยบ่ได้เอามา ย้านมันอัน พอมานำกลางทางมันบ่แห้ง มันบ่ ย้านมันเน่านะ <laughs> สาวเพียวก็เลยบ่ได้เอามา เสียดายอยู่ กระฮอกตัวบักใหญ่ลาวเอาให้นะ ไปหาเทิงภูนะ บ้านเอื้อยมันอุดมสมบูรณ์ อยากกินแบบของป่านี่ บ่ต้องซื้อ ย่างเข้าป่ากะ เอามันไปล่อมันนะพี่น้อง ลาวเอามันไปล่อแล้วกะจอบเอานั่นแหละ แล้วกะได้มากระฮอกสามโต โตบักใหญ่ แล้วกะนกโตหนึ่ง บ้านสาวเพียวแหละซื้อเด้อพี่น้อง แพงเดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนนะถูกเด้ ของป่าเนาะ แต่ก่อนคือว่าแหละบ่ทันเจริญเนาะ คุมื้อนี้มันเจริญแล้วกะหายากขึ้น มันกะแพงนะบัดนี้นะ แพงจนหูฉีก นกหนูก็ได้ โอ้ บ่แม่นว่าสิถูกเด้ คุมื้อนี้ไปถามเบิ่ง โอ้ จนบ่กล้ากิน โตละ คันว่าไล่ใส่กะเป็นเงินไทยกะโตหนึ่ง 100 กว่าบาทได๋ บ่ได้ถูกเด้ โตก็บ่ได้ใหญ่เด้ นกหนูก็ได้ น้อยๆ หนึ่ง มีหมากแคน ใส่หมากแคนนำ เราจะมาคั่วหมูก่อน หมูลงไป ใส่เครื่อง ปลาแดกโจ๊ก ปลาแดกนี่หอมนะ ตำบักหุ่งนะ รสดี แป้งนัว อ้าว เฮาก็คั่วก่อนเนาะ พี่น้อง สาวเพียวสิใส่หมากแข่นเนาะ หมากแข่นนี่ถ้าเป็นคนเหนือของคนไทย ประเทศไทยเนาะ เพิ่นสิฮู้จักแม่นบ่ ถ้าเป็นคนเหนือของคนไทย ประเทศลาวเนี่ยก็ส่วนมากก็คนเหนือ ทางเหนือ ทางหลวงพระบาง ทางหยัง เพิ่นจะฮู้จักดีเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ฮู้จักทั่วแล้ว ทางใต้ ทางหยังกะ เขาก็นิยมกิน แต่ส่วนหลายจะเป็นทางเหนือของประเทศลาวที่เขานิยมกิน เฮาก็มาใส่อ่อม ใส่หมก ใส่ตำแจ่วก็ได้เนาะ อันนี้มันจะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ถ้าสิเปรียบเทียบให้พี่น้องฮู้จักเนาะ ก็คือเผ็ดร้อนคล้ายๆ หม่าล่านะ มันจะกลิ่นหอมละ มันจะดับพวกคาวพวกหยัง มันจะคล้ายๆ หม่าล่าหั่นละ เฮาก็จะมาใส่อ่อม ใส่ให้มันหอม พวกของป่าของดงดับคาวได้ดี พี่น้อง เพิ่นก็จะเป็นเม็ดแบบนี้เนาะ ก็ยังบ่ทันแห้งคักปานใด ยังมีเขียวๆ แกมอยู่ สาวเพียวซื้อมาแต่ตลาด แพงเด้นี่นะ อันน้อยๆ แบบนี้นะ แต่เฮาใส่บ่ได้หลายเนาะ เฮาใส่ให้มันหอมๆ ถ้าใส่หลายก็แบบว่ามันจะเผ็ดฮ้อน แล้วก็มันจะขื่นๆ เด้ คือกันละกับหม่าล่านะ สาวเพียวก็จะใส่อ่อมจักหน่อย พอ ใส่หลายขื่น แห้งละ หมูหอมละ แล้วเฮาสิใส่น้ำแกงเลยเนาะบัดนี้ เอาน้ำล้างครก เฮาสิใส่น้ำหลายแหน่ เพื่อมันแห้งลงก็พอดีเนาะ เพื่อหมูเปื่อย ปิดฝาไว้ เฮาก็ไปปอกหน่อสานมาใส่บัดนี้ แซ่บเด้อหน่อนี่ แต่ว่ามันเพื่อสิได้อันถ้วยหนึ่งเนาะพี่น้อง มันหน่อน้อย ปอก <laughs> มือหงิก <laughs> จำนวนหลาย อันนี้ละเป็นดอกมันพี่น้อง อันนี้ นี่ดอกมัน กินได้เบิด ขม ขมบ่แฮงเท่าหวายเด้พี่น้อง ขมแซ่บเด้ หวายยังขมแฮงกว่าเด้ วิธีปอกก็นี่ล่ะ อันนี้แล้วก็บิดเด้ ไผปอกบ่เป็นบ่ได้กินเด้อ อันนี้นะ บ่ได้ปอกง่ายคือหน่อไม้สอดเด้ นี่บิด <laughs> วิธีการ ตัดส่วนแก่ออก นี่ น้อยๆ เขาไม่กินแข้ว <laughs> เพื่อสิได้อันจานหนึ่งถ้วยหนึ่ง นั่งปอกกันนะ ปอกแนวนี้เนาะ แรกๆ อะ กดลงไปนี่ บิด เห็นบ่ หม่องนี้มันจะมีแบบง่ามัน บิด นี่ ได้บาดนี้ มีการสอนปอกหน่อสาน <laughs> สิมีไผมานั่งปอกคือข้อย พากินอาหารป่า พลาดแต่บ่ได้กระฮอกมาแหละพี่น้องเอ้ย กระฮอกตัวบักใหญ่เด้ อันเขาเจ้ามาแล้วก็จะเอามาลาบ ลาบสองโต บักหลายนะ สองโตกับโตใหญ่เด้ อัน แล้วก็จ่งให้สาวเพียวโตหนึ่งว่าซั่น ว่าสิตากแห้งมา อันมื้ออันนั้นกะ เพราะมันบ่มีแดดมื้อนั้นนะ ที่อันสาวเพียวไปเกี่ยวข้าวนะ ฝนตก แล้วบ่ได้ตากจ้อย ก็เลยว่า เอ้ย เอากินซะ เอาเมือย้านมันเน่าคาทาง <laughs> ก็เลยบ่ได้เอามา โอ้ย เสียดาย อ่อมใส่อันนั้นนะ มันจะแซ่บกว่าอ่อมใส่หมู มันเข้ากันกับของป่าไง อันนี้นะ พวกนกพวกหนูของป่ามันจะเข้ากัน มันขม มีความขมนะ มันจะเข้ากันอยู่แล้วเนาะ ถ้าอันใดที่ขมๆ อ่อมใส่นกใส่หนูนี่นะ มันจะเข้ากันเด้ ลูกหมูเปื่อยนะ แล้วก็ใส่หน่อสานเนาะมัน แล้วก็ต้มไปสักพัก หน่อสานเปื่อย โอ้ย ขี้มูกไหลบ่เซาพี่น้องเอ้ย อากาศนี่ก็ได้ มื้อหนึ่งหนาว มื้อหนึ่งร้อนอยู่ ปรับบ่ทันร่างกายก็ได้ นี่ผักนางตู้เด้อพี่น้อง ไว้ใส่ มาพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วบัดนี้ อันสานนี่เวลาเฮาอ่อมเนาะ มันบ่ได้ขมในน้ำมันนะ ถ้าเป็นหวายนี่เนาะ เฮาซีมน้ำแกงนะ มันจะขมเลย สานนี่บ่ได้ขม มันบ่ได้ขมแฮงเท่าหวายนะ เวลาเฮาย่ำเนาะ มันจั่งว่าฮู้จักรสชาติขม แต่ก็ขมแซ่บ ใส่อันผักนางตู้บัดนี้ หูอึ ไล่แล้ว อุ้ย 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 สานใส่ซี่โครงหมู มาเด้อพี่น้อง อาจจะแปลกสำหรับคนบ่เคยกิน แต่สำหรับคนลาวมันบ่แปลก หวายยังขมกว่า อันนี้ขมน้อยเดียว ขมบ่หลาย แซ่บ ถ้าเพียบว่าแซ่บกว่าหวายอีก หวายยังอยากขม หอมมะแข่น อ่อมใส่หนูแฮ่งสุดยอดเลยเด้อเนี่ย แซ่บ มาพี่น้อง กินนำกัน ยังเหลืออยู่ ปอกบ่เบิด <laughs> มันหลายละ มาฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศกินนำกันพี่น้อง เอ้า ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมกันพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับมื้อนี้กะสบายดี